สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่เกษตรจะมาถอนถั่ว ถั่วดินนะคะ ที่พี่เกษตรได้ปลูกไว้ ตอนนี้ก็ลงหัวแล้ว นี่ ฝักถั่วก็ประมาณนี้นะคะ ปลูกไว้กิน ปลูกไว้ไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวจะเอาไว้ทำพันธุ์ด้วย เดี๋ยวจะถอนเสร็จแล้วจะนำต้นถั่ว ไปให้น้องวัว ก็โอเคอยู่เนาะเพื่อนๆ นี่ถั่วดิน แล้วก็จะค่อยๆกระตุกกระตุก มี นี่ค่ะ ฝังอยู่ในดินด้วยแล้วเราก็เขี่ย เราก็มาเด็ดกันเลย แล้วก็จะปิดออกจาก ขั้วนของ เอ่อต้นนะคะ ต้นถั่วเราจะปิด อันนี้จะเป็น ถั่วลิสงที่พี่เกษตรปลูกไว้นะคะ จะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ทำพันธุ์ด้วย เพราะว่าขอปลูกเขียนมาหน่อยนึง ประมาณยี่สิบกว่าเม็ด เอามาทำพันธุ์ ถ้าเราปลูกเยอะๆนี่เราก็ต้มไปขายในหมู่บ้านได้นะคะเพื่อน เมื่อก่อนพี่เกษตรเคยต้มขายเนาะ ขายเป็นกระป๋องกระป๋อง กระป๋องละสิบบาทสมัยก่อน ก็จะลูกไม่ค่อยยาวเท่าไหร่เพราะว่าเป็นถั่วพันธุ์ ไม่ได้คัดเมล็ดพันธุ์ ก็มาปลูกเลยถ้า ถ้าสมัยก็ถ้าเขาจะปลูกสมัยก่อนนี้เนาะยายเขาจะคัดเอาเม็ดที่มี เป็นถั่วสี่ถั่วสามอะไรแบบเนี้ย ค่ะพี่เกษตรก็ขอจบคลิปอ่าเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพี่เกษตรก็จะถอนแล้วก็เด็ด ถั่วต่อไปนะคะ